ไปหารถตู้ที่ไหนไม่จบครับมาหาเป้นะครับจบแน่นอนนะครับได้รถใช้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะหน้าสั้นหน้ายาวเป้มีสต็อกให้หมดเลยนะครับตรงนี้นะเวนจูรี่ก็มีคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับอย่างคันนี้นะครับนี่รถตู้คันนี้เป็นรถตู้ที่บอกเลยว่าแต่งด้านใน VIP มาให้ครบเครื่องครับ รถโคตรสวยสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาหาเป้ไม้แรกนะครับมาหาเป้เป็นคนแรกเลยนะครับลูกค้าจะได้แคมเปญดีๆนะครับจบง่ายๆได้รถใช้แน่นอนนะครับไม่ขายฝันนะครับจะว่าไม่ขายฝันนะครับ ได้รถใช้นะครับเขาบอกเลยว่าเป้นะครับชำนาญการเรื่องไฟแนนซ์นะครับหรือจะซื้อสดก็ได้ครับรถมีเล่มอยู่แล้วนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นตัวคอมพิวเตอร์เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับหน้ายาวนะครับไฟหน้า multi-reflector นะกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมสองชั้นนะครับป้ายเป็นป้ายฟ้าทะเบียนเก้าหกเก้าสี่ครับ ราคานะครับออกใหม่ก็อาจจะล้านสี่ล้านห้ารอรถประมาณสามเดือนหกเดือนนะครับแต่มาหาเป้วันนี้ครับได้รถเลยไม่ต้องรอพร้อมใบการันตีนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีอีกหนึ่งปีซ่อมศูนย์ให้นะครับ แถมให้คุ้มๆนะครับอ่ะแล้วมาดูกันนะครับ สภาพรถแบบนี้สวยแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นตัวหน้า Transformer สวยๆแบบนี้ไฟหน้าต่างๆครับไม่แตกไม่ร้าวใส่กริบเลยโคมสวยไฟใสครับกระจังหน้าสวยๆรถเดิมนะ เห็นไหมครับรถเดิมจริงนะครับโครงสร้างเดิมฝากระโปรงต่างสังคมชัดเจนกระจกหน้าสะอาดสะอ้านสวยกริบวิงวิงเลยนะครับมองเห็นกล้องหน้าชัดเจนเลยเห็นไหม รถสวยมากนะครับย้ำว่าสวยมากกระจกมองข้างต่างๆนะครับตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวแม็กตัวยางได้เดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ ยางยังใหม่ยังกริบสภาพสวยนะครับ เบาะด้านในก็บอกเลยว่าเป็นสาม สามแล้วก็สี่นะครับสามารถพับได้ถอดได้นะครับเบาะนะหลังคาได้ วี ไอ พี ครับนี่เห็นไหม ได้มาครบเลย นะครับได้มาครบนะครับ อ่ะส่วนตัวเรื่องของพวก ตัวจอกล้องมีครบเช่นกันนะครับพื้นเป็นพื้นพรม สาม ดี มีให้ครบครับนี่ มีให้ครบเลย อ่า ยกดูแบบนี้ นะครับ สภาพเดิมสภาพสวย นะครับ หลังคา วี ไอ พี สภาพรถเดิมสวยนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะครับ อ่ะ สภาพเดิม นะครับ ตัวนี้ พวกนี้นะครับมันจะมีตัวไฟขอทางตรงนี้เดี๋ยวต้องปิดก่อนนะครับเดี๋ยวแบตหมดแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีช่อง เก็บแม่แรงอยู่นะครับก็อยู่ครบเช่นกัน นะครับ ก็อยู่ครบเช่นกัน นะครับ แล้วก็ตัวสีสันผิวพรรณรถนะครับได้สภาพเดิมนะครับกระจกสไลด์ต่างๆเนาะเนี่ยปิดให้ดูนะครับ ปิดให้ดูนะครับ อ่า ก็ปิดได้ปกติสไลด์ปกติแสดงว่ารถคันนี้ก็ไม่เคยชนไม่เคยอุบัติเหตุนะครับ รถทีสามดีพันรถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีตัวกล้องติดมาให้แล้วนะครับครบเลยเห็นไหมมีลงทะเบียนนะครับมีกล้องถอยให้ติดมาครบนะครับ เปิดดูนะเปิดดูครับด้านใน นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับหมอนใหญ่นะ เบาะหนังหมอนใหญ่นะครับตะเข็บโครงสร้างนะครับได้เดิมเหมือนกันนะเห็นไหมครับเดิมๆนะ ตะเข็บเดิมนะครับ สภาพเดิมแบบนี้ราวก็มีให้จับด้วยนี่ลำโพงสี่ดอก แก้มทุกอย่างสภาพเดิมสวยนะครับนี่แก้มเดิม สปอร์ตเวนอาร์ก็เดิม นะครับนี่สภาพงามเลยนะ สนใจจัดจับจองบอกกันได้ครับจัดให้ได้เลยนะครับอนุมัติด่วนได้เลยภายในสามสิบนาทีนะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับท่อยางอะไหล่ทุกอย่างนะครับเดิมหมดเลยปึ๊บปิดหน่อย แล้วก็ให้ดูนิดนึงว่ารถเนี่ยมันเดิมจริงนะครับ กระจกหลังก็เดิมจากศูนย์นะครับมีไฟเบิร์ไฟเบรกที่แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมาให้ครบนะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้ดาวแสนห้าผ่อนสองหมื่นนะครับ ดาวแสนห้าผ่อนสองหมื่นแต่ถ้าเป็นหน้าสั้นฟรีดาวได้นะครับ กระจกต่างๆรอบคันได้เดิมนะครับเดิมๆเลยนะเปิดดูด้านในครับม่านรอบคันมีมาให้ครบนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้า แล้วก็ไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งนะครับไมล์แสนหนึ่งกุญแจบิดสตาร์ทขายได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่สภาพเดิมนะครับเบาะผ้าไอ้ขออภัยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเบาะสวยมากนะเบาะทรงหรูๆเลยเป็นเบาะสีออก มันไม่ใช่น้ำตาลขออภัยครับมันเป็นสีบอล หรือสีเทา นะครับแบบนี้ตะเข็บสีดำ นะครับ ตัดด้วยขอบดำเส้นดำแบบนี้นะครับได้สีเทา ก็เรียกว่าสวยเลยนะครับไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะโครงสร้างได้เดิมเหมือนกันนะครับสีเละเท่ากันหมดเลยนี่ แล้วก็โครงสร้างรถเนาะเม็ดโอเม็ดอาร์สปอตต่างๆนะครับตรงนี้แกะดูได้นะครับ ไปบอกเลยว่ารถเดิมนะนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมนะ สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงาม นะครับ อ่ะ สภาพเดิมนะครับ ส่วนตัวออปชันที่ได้ครับนี่จอนะครับเปลี่ยนมาให้แล้วกล้องหน้ามีให้ครบนะกล้องบันทึกหน้าก็มีให้ครบครับ มาเดี๋ยวขอปิดไฟหน่อยนะครับปึ๊บ กล้องบันทึกหน้ามีนะครับแล้วก็จอนอทัชสกรีนได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับลองเล่นดูนะ ก็จอเป็นของ Kenwood เนาะมีมาให้ครบเลย นะครับมีให้ครบเครื่องนะครับ แอร์นะครับปรับได้ต่างๆนะหรือปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้หมดนะมีระบบนำทางให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ มีระบบให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ จี พี เอส นะ จี พี เอส มีให้ครบเลย นะครับ อ่า ขออภัยนะครับ กลับบ้านอ่าเห็นไหมครับแผนที่นำทางมีให้ครบเลยเห็นไหมครับนี่ มีให้ครบนะครับ อ่ามีให้ครบเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคันนี้นะครับ
โปรดขับไปยังเส้นทางที่ไฮไลท์
อ่าเข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้นะครับเห็นไหมครับมีกล้องหลังให้ครบเหมือนกันนะครับ กล้องหลังมีให้พร้อมแบบนี้นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้ เกียร์ดีเกียร์หน้าเดินหน้าก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับเดินหน้าเดินหลังได้ครบฟังก์ชันก็เรียกครบเครื่องนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับมันปรับระดับได้นะนี่ครับปรับตรงนี้ได้เหมือนกันปรับขึ้นปรับลงเนาะ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกเฮ้ยได้สี่ทิศทางเลยนะครับได้สี่ทิศทางนะครับถือว่าคุ้มมาก เบรกมือจะเป็น manual แบบนี้ครับ นี่ เบรกมือได้ manual นะครับกับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับได้ปีสิบไมล์แสนเดียวนะรถมือรถมันเขียนว่าสามมือแต่จริงมันรถรถมันแค่สองมือนะครับรถสองมือร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับ ก็ไม่มีประสบอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับมีตรวจรถสภาพให้พร้อมสองร้อยกว่ารายการนะครับ ก็ไม่ได้นะครับเป้เพชรยนต์นะเป้ขายรถตู้นะครับอย่างเดียวเลยนะครับที่เพชรยนต์เนี่ยเป้ขายรถตู้นะครับ มีให้เลือกชมหลายแบบหลายสไตล์นะครับมองไปเป็นไงสวยไหมเดี๋ยวเปิดไฟดูนะครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าเป็นไงครับสวยไหม สวยไหมครับ ไฟสีสันสวยงามเลยนะไฟสวยนะครับเบาะก็สวยดูดีงามมากนะครับงามจัดเลย นะครับ น่าใช้มากนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับมาจัดไปได้เลยดอกเบี้ยพิเศษมีให้มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ครบทุกอย่างทุกฟังก์ชันนะครับอยากได้อะไรบอกกันได้เดี๋ยวเป้จัดให้ครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทุกจังหวัดนะสำหรับใครอยากได้รถตู้ไปใช้งานวิ่งงานนะครับหรือใช้ส่วนตัวที่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวเป้ทำแคมเปญแถมให้พิเศษด้วยนะครับมีโปรแคมเปญแถมให้นะครับบอกเลยว่ารีบติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับแต่อย่าลืมยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อนเอ้ยด้านหน้าเครื่องครับว่า สภาพรถเป็นยังไงนะครับรถโดนชนมาไหมโครงสร้างเป็นยังไงไปดูกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของห้องเครื่องนะครับที่ไปให้ดูก็คืออะไรครับจุดสำคัญนะครับก่อนจะซื้อรถนะครับคันคันนี้นะครับที่จะให้ซื้อคันนี้นะให้ดูครับว่ารถเดิมจริงไหมนะครับ ฝากระโปรงนะครับมกเห็นไหมครับนี่สติกเกอร์มกอยู่ครบนะครับเดิมโรงงานอยู่ครบนะแต่ว่าฝาคันนี้ฝาเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะครับ หัวหัวน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยไขซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับแก้ทุกอย่างเดิมแผ่นเพจอยู่ครบครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่ปียี่สิบซีลทุกอย่างสภาพเดิมนะซีลหัวโช้คหัวโช้คเดิมแก้มก็เดิมคานงคานหน้าทุกอย่างได้เดิมหมดเลยนะครับนี่คานเดิม นะสภาพสวยสภาพงามนะครับ ดูนะครับนี่เดิมๆนะสนใจจะจับจองบอกกันได้นะครับซีลโครงสร้างได้เดิมเห็นไหมเดิมๆนะครับเนี่ยซีลเดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีชนมีชนหนักอะไรเป้บอกเลยว่าเป้ไม่รับซื้อนะครับ ผมบอกเลยนะ เครื่องเดิมสภาพสวยงาม ดี โฟร์ ดี นะครับ ของเหลวทุกอย่างเดี๋ยวเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวดูดูให้นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเช็คให้เนาะ ขอดูก้านหน่อยครับนี่อันนี้สีใสนะเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเหมือนเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะยังใสกริบเลยนะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับเกียร์ออโต้นะครับทุกสิ่งรอยไม้ต่างๆอยู่ครบ แต่ธงเหนือพาวหน้าเครื่องนะครับนี่เห็นไหมไม่เดิมนะครับถือว่ารถสวยมากคันนี้นะครับ สนใจเอารถตู้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับรถตู้สวยพร้อมใช้แบบนี้แต่ง วี ไอ พี นะครับเมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูน้องไฟด้านในนะครับ ว่าสวยจริงนะครับ ไม่ได้เห็นหัวใจหลักได้ยังไงนะครับ นี่มัน วี ไอ พี สวยครับโคตรหรูนะครับหรูหราเลยนะครับน่าใช้มากงามๆแบบนี้ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถตู้สวยๆนะครับอยากอยากได้รถตู้มือสองสวยๆติดต่อมาหาเป้ครับ บอกเลยว่ารู้จริงเรื่องรถนะครับ วันนี้ขอตัวนะครับ ฝากไว้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันนับในวันที่ลูกค้ามารับรถนะครับผม สวัสดีครับ